ดาบเลข 7 Seven of Swords ใต้แสงจันทร์อ่อนชายคนหนึ่งกำลังย่องออกจากค่ายถือดาบ5เล่มไว้ในมือ อีก2เล่มถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง นี่คือ Seven of Swords สัญลักษณ์ของกลยุทธ์และการรักษาความคิดส่วนตัว ตัวละคร เทน ผู้รอบคอบเทน เป็นนักวางแผนที่ฉลาดและสุขุม เขาเชื่อว่าบางครั้งการเปิดเผยทุกอย่างไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเสมอไป แง่คิด ไพ่บอกว่าบางสถานการณ์ต้องใช้กลยุทธ์มากกว่าพลังตรงๆ ความรักที่ต้องใช้สติในความรักเทน เรียนรู้ว่าการสื่อสารตรงไปตรงมาสำคัญ แต่บางเรื่องก็ต้องเลือกเวลาที่เหมาะสมในการเปิดเผย แง่คิด ความรักต้องสมดุลระหว่างความซื่อสัตย์และความระมัดระวัง บททดสอบหัวใจเมื่อเขาปิดบังเรื่องหนึ่ง เพราะกลัวทำร้ายความรู้สึกคนรัก ผลกลับทำให้เกิดความเข้าใจผิดมากขึ้น เทนจึงเรียนรู้ว่ากลยุทธ์ที่ดีต้องมาคู่กับความจริงใจ แง่คิด กลยุทธ์ที่ปราศจากความจริงใจจะกลายเป็นบ่วงรัดหัวใจ การงานที่ต้องใช้แผนในงาน เขาต้องปกป้องไอเดียของทีม จากคู่แข่ง เขาวางแผนอย่างรอบคอบ และใช้กลยุทธ์เพื่อรักษาผลงานของตนเองและทีม แง่คิด การวางแผนที่ดีคือเกราะป้องกันความสำเร็จ บททดสอบของงานแม้ใช้กลยุทธ์ดี แต่เขาเกือบสูญเสียความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงาน จึงเข้าใจว่าความร่วมมือสำคัญกว่าการทำงานคนเดียว แง่คิด ชัยชนะที่แท้จริง คือการรักษาทีมและเป้าหมายไปพร้อมกัน การเงินที่ต้องรอบคอบเทน ไม่เปิดเผยทุกการลงทุนของเขา แต่เลือกเส้นทางที่รอบคอบ และใช้ข้อมูลลับเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน แง่คิด การเงินที่มั่นคง ต้องใช้ทั้งข้อมูลและวิจารณญาณที่ดี บททดสอบการเงิน เขาเกือบเสียโอกาสใหญ่ เพราะเก็บข้อมูลมากเกินไป โดยไม่แบ่งปันกับผู้ที่เชื่อใจได้ ไพ่เตือนว่า ความรอบคอบและความโปร่งใสต้องไปคู่กัน แง่คิด ความลับที่มากเกินไป อาจกลายเป็นกำแพงกั้นโอกาส การตื่นรู้ของเทน หลังจากเผชิญบทเรียน เขาเรียนรู้ที่จะใช้สติปัญญาและกลยุทธ์อย่างมีศีลธรรม และไม่ปล่อยให้ความกลัวทำให้เขาปิดใจจากผู้อื่น แง่คิด กลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่ต้องอิงกับคุณธรรมและความไว้วางใจ ข้อคิดจากไพ่ดาบหมายเลข7เสียง จาก Seven of Swords กล่าวปิดท้ายว่า ความรักต้องการความซื่อสัตย์การงาน ต้องการกลยุทธ์ และการเงิน ต้องการความรอบคอบไพ่ดาบหมายเลข7เตือน เราว่ากลยุทธ์ที่แท้จริง ต้องมาพร้อมความจริงใจและศีลธรรม